สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมครับแล้วก็เป็นพระผงเสมารุ่นเสือคาบดาบครับ รู้สึกว่ารุ่นนี้จะเป็นพระผงยุคแรกๆของหลวงพ่อพัฒน์ด้วยนะครับประมาณปี 2563 นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็นี่ครับกล่องรายการรุ่นเนื้อก็จะเป็นกล่องสีเหลืองอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางรายการรุ่นเนื้อรายการต่างๆของและจำนวนการจัดสร้างของรุ่นนี้เลยทำไมหลายท่านหลาย ลูกศิษย์ลูกหาได้พบเจอบ่อยนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ พระผงเสมารุ่นเสือคาบดาบเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเหรียญเสมารุ่นเสือคาบดาบนะครับอันนี้เป็นพระผงนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนี่ครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยนี่ครับ พระผงเสมารุ่นเสือคาบดาบเนี่ย นะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ 3,000 ลังนะ หรือว่า 300,000 องค์ครับ 300,000 องค์นะเฉพาะรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคนะครับ รายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคนะถ้ารายการจองก็มีครับ59 องค์องค์ละ 3,000 บาทเนี่ยเป็นเนื้อผงใบลานหน้ากากทองคำตะกรุดเงินคู่ครับส่วนรายการรุ่นเนื้อรุ่นโชคเนี่ยจัดสร้างที่ 3,000 ลังนะครับแถมยกลังอุ้ยแถมยกลังผมมีด้วยนะเดี๋ยวดูกันนะว่าใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเพื่อนๆพี่ก็ดูแล้วกันในแถมยกลังจะเป็นเนื้อชานหมาก ตะกรุดทองคำ1ดอกนะครับต่อ1ลังนะครับส่วนรายการอื่นที่จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณขาว 50,000 องค์นะครับอย่างละรายการละ 50,000 องค์นะครับ แต่ละรายการเนี่ยก็จะมีรุ่นตะกรุดทองทิพย์เนี่ย 15,000 องค์หรือ1ลังรุ่น5องค์ด้วยตะกรุดทองทิพย์อยู่ด้านหลังนะครับแต่ถ้าเป็นพวกเนื้อผง นะครับเนื้อผง ลายเสือเหลืองเนี่ยอันนี้เป็นตะกรุดทองแดงนะครับอ๋อ เมื่อกี้ผมดูไม่นี่ผมดูไม่ ละเอียดพอนะผมนึกว่าตะกรุดทองทิพย์ทั้งหมดนะ อ๋อถ้าเป็นเนื้อผงขาวเนื้อตะกรุดขาวเนี่ยเป็นตะกรุดทองทิพย์นะถ้าเนื้อลายเสือเหลืองเนี่ยตะกรุดทองแดงนะครับถ้าเนื้อน้ำตาลเนี่ย ตะกรุดเงินนะครับโอ้ยตะกรุดเงินมีแค่ 3,000 องค์เองอะ โอ้ต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้โอ้โหตะกรุดเงินนะเนื้อน้ำตาลเป็นตะกรุดเงินเลยนะครับ แล้วก็เนื้อลายเสือขาวนี่ตะกรุดอะไรนะครับเนี่ย ตะกรุด ไม่อ่านใจอ่านไม่ค่อยออกนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อดำตะกรุด ทองฝาบาทครับ 15,000 องค์แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อฟ้าเนี่ยจะเป็นตะกรุดทองแดงผิวไฟนะครับ 15,000 องค์เช่นกันและรายการพิเศษวันนี้ผมมีรุ่นนี้ด้วย นี่ครับพระผงเนื้อก้นครกนะครับแจกศูนย์จองและถวายหลวงปู่นะติด งานหน้ากากทองทิพย์ทุกองค์ครับจัดสร้าง 40,000 เหรียญครับ 40,000 องค์นะครับวันนี้ผมมีรุ่นนี้ด้วยทั้งลังนี้เนี่ยที่เห็นเต็ม100 องค์เนี่ย ที่ผมมีตัวอย่างเนี่ยจะเป็นงานหน้ากากทั้งหมดที่ถวายหลวงปู่เลยนี่ครับเขาซีลค่อนข้างจะดีนะนี่ถวายหลวงปู่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ นะครับนี่ถวายหลวงปู่นี่ผมมีด้วยนะครับรุ่นนี้ก็ตอกโค้ด run number เลข run number ทุกๆองค์นะครับมาเดี๋ยวมาดูรายการ ที่แจกก่อนเลยรายการ หน้ากล่องเนี่ยเขียนชัดเจนนะพระผงเสมานะครับนี่เขียนว่าพระผงเสมารุ่นเสือคาบดาบนะครับน่าจะปี2563นะครับสำหรับรุ่นนี้นี่เป็นครับแจกถวายหลวงปู่และ แจกศูนย์จองนะครับนี่โอ้โห นี่ครับเป็นเนื้อก้นครกหน้ากากทองทิพย์นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นนี่ครับเลขโค้ด run number เนี่ยจะแตกต่างจากผงรุ่นเนื้อรุ่นเนื้อนี่จะตอกอยู่ด้านล่างครับ จะตอกอยู่ล่างนะรุ่นเนื้อ อันนี้ครับนี่ เลเซอร์อยู่ด้านบนครับนี่เลเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม หาอุปกรณ์ผมก่อนไม้บรรทัดผมไปไหนแล้ว นะครับ อุปกรณ์ผมหายมาเจอแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับตอกเลขโค้ดตรงนี้นะครับนี่เลขโค้ดนะยิงเลเซอร์นะครับเป็นยิงเลเซอร์ข้างหลังเป็นยันพุทธซ้อนนะนี่เป็นเนื้อก้นครกนะครับหน้ากากทิพย์นี่แจก ถวายหลวงปู่ด้วย 40,000 องค์นะครับรุ่นนี้แล้วต่อไปครับที่ผมดูน่าจะเป็นองค์นี้นะน่าจะเป็นเนื้อชานหมากนี่ครับ เนื้อชานหมากนะโรยผงตะไบด้วยแล้วก็เป็นตะกรุดทองคำที่แถมยกลังหรือเปล่าเนี่ยใช่ตะกรุดทองคำไหม ใครเห็นเหมือนผมบ้าง <laughs> นี่ครับปี2563นะนี่ครับปี2563มีพศละ นี่ครับปี2563ตะกรุดทองคำเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะตะกรุดทองคำมาแล้วโอ้โห น่าใช่นะเนี่ย สร้าง 5,000 ลังเลขต้องไม่เกิน 5,000 นะเลข2กว่าครับโอ้โหใช่เลย <laughs> ไอ้จัดสร้างเท่าไหร่ 3,000 ลังหรือเท่าไหร่ลืมแล้ว 3,000 ลังใช่ไหมครับโอ้โหพูดไปแล้วผมเริ่มไปแล้วจัดสร้าง 3,000 ลังนะโอ้โหเลขต้องไม่เกิน 3,000 เมื่อกี้ไม่เกินนะเลข2ใช่ไหมโอ้โห นี่ครับได้มา1องค์นะครับแล้วส่วนเนื้ออื่นๆครับก็จะเป็นเนื้อดำก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับส่วนรายการรุ่นเนื้อเนี่ย รายการรุ่นเนื้อนี่รายการรุ่นเนื้อนะครับนี่เป็นเนื้อดำนะผมดูคุณเนื้อดำเนื้อดำก็นี่เลขโค้ด อยู่ด้านหลังด้านนี่ครับ นี่ครับเลขโค้ดอยู่ตรงด้านขอบเหรียญด้านล่างนะครับต่อไปนี่ผงพุทธคุณขาว ลายเสือขาวอันนี้ลายเสือขาวนะครับ ลายเสือขาว โอ้โหนี่ไงลายเสือขาวรุ่นตะกรุดอะไร ผมดูก่อนนะ ลายเสือขาวลายเสือขาวเนี่ยรุ่นตะกรุด นี่แหละนี่เขาเรียกว่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้เนี่ย แปะติ้งอะไรเนี่ยนี่ครับในตะกรุดอันนี้ <laughs> เนี่ยเอาไปลายเสือขาวนะครับต่อไปครับลายเสือเหลืองครับนี่ลายเสือเหลืองลายเสือเหลืองก็ อันนี้ไม่มีตะกรุดนะในตอก อันนี้ลายเสือเหลือง โอ้เลขอยู่นี่โอ้แต่ละเนื้อเลขอยู่ไม่เหมือนกันเลยนะข้างล่างด้วยข้างบนบ้างนะครับไม่ข้างหลังก็ข้างหน้านะไม่ข้างหลังก็ด้านหลัง ด้านท้ายตรงนี้นะครับนี่ โอ้โหโค้ดยิงเลเซอร์นะครับเป็นโค้ดยิงเลเซอร์ อันนี้เนื้อแดง นะครับ อันนี้ดูไปแล้วนี่ครับอันนี้เนื้อน้ำตาลนะน้ำตาลผมได้ตะกรุดด้วย เนื้อน้ำตาลตะกรุดอะไรดูก่อนตะกรุดเงินหรือเปล่า <laughs> เนื้อน้ำตาล เฮ้ยตะกรุดเงินโอ้ยเฮ้ยเนื้อน้ำตาลตะกรุดเงิน อ๋อเนื้อน้ำตาลตะกรุดเงินครับนี่ เนื้อน้ำตาลผมตะกรุดเงินนะครับ จัดไปแต่ทั้งตะกรุดเงินทั้งตะกรุดทองคำเลยผม สุดยอดนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ ฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยละกันนี่คือ อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นพระผงของหลวงพัฒน์บุญญากาโมครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ